ภายในห้องนี้ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นยกมือ สิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในชีวิตของมนุษย์ วงจรที่ลึกที่สุดเราเรียกว่าวงจร WHY เมื่อคุณมี WHY คุณก็จะสามารถสร้างความสำเร็จ ไปสู่ผลงานระดับที่เป็นตำนานได้ เพราะชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องการมีสมดุลระหว่างสิ่งที่อยู่ข้างใน กับสิ่งที่อยู่ข้างนอก โลกภายในสร้างโลกภายนอก เพราะความเชื่อจะมีผลต่อพฤติกรรมที่เราทำหรือไม่ทำ พฤติกรรมต่อความทุ่มเทหรือไม่ทุ่มล้วนแล้วแต่เกิดจากความเชื่อของเรา มันมีคำพูดบอกว่า นิสัยที่คุณทำบางสิ่งคือนิสัยที่คุณทำทุกสิ่ง ชีวิตที่เริ่มต้นสร้างความสำเร็จ มันมาจากวันที่คุณบอกว่านับจากวันนี้ไปชีวิตฉันฉันรับผิดชอบเอง นับจากวันนี้ไปชีวิตกูกูรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์โว้ย ฝันที่เรามีนั้น ฝันนั้นต้องเป็นจริง
หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื้นตันจะตอบแทนคุณคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง ลำบากแค่ไหนจะไปให้ถึง
จะประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร